สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีควันหลงหลังเกม ACL ในกรุ๊ป F ที่แข่งขันในแมตช์ที่ 2 กันไปเมื่อวานนี้มาฝากกัน กับมุมมองของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามที่มีต่อทีม BG ปทุม หลังจากที่ทีมแชมป์ไทยลีกของเราพลาดท่าพ่ายกับอุลซาน ฮุนไดไป0-2 ในขณะที่ทีมเวียดเทลของพวกเขาสามารถโชว์ฟอร์มร้อนแรงด้วยการไล่ถล่มทีมคายา ซิตี้จากฟิลิปปินส์ไปได้ถึง 5-0 อันทำให้ทีมแชมป์ของเวียดนามแซงขึ้นไปรั้งเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มแล้วในตอนนี้ ซึ่งจากผลงานการแข่งขันที่ออกมาในรูปแบบนี้ ชาวเวียดนามเขาจะมีมุมมองถึงทีม BG ปทุมแล้วก็เวียดเทลหลังเกมแมตช์ที่ 2 นี้ไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์ว่า อูซานเอาชนะทีม BG ปทุมได้อย่างง่ายดายแต่พวกเขาเอาชนะทีมเวียดเทลได้อย่างยากลำบาก ผมจะคิดว่าเกมหน้าเวียดเทลจะสามารถถล่ม BG ปทุมได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า BG ปทุมเล่นในบ้านของตัวเองแต่ว่าแพ้ถึง 0-2 มันดูเหมือนว่าสโมสรของไทยเนี่ยไม่แข็งแกร่งเท่าตอนที่เมืองทองแล้วก็บุรีรัมย์มาแข่งขันเลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวต่อไปอีกว่า โอ้ทีมที่มีมูลค่าสูงสุดในอาเซียนอย่าง BG ปทุมพ่ายแพ้แบบง่ายดายมากเลยนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่า มันโชคดีนะที่ฝนตกลงมาจนลดคุณภาพของเกม ไม่อย่างนั้น BG ปทุมอาจโดนถล่มโดยอุลซาน ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ BG ปทุมจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทีมเวียดเทลหรอก แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแย้งว่าบอลมันยังไม่เตะกันเลย มันเร็วไปมากที่จะตัดสินนะ ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวว่า เกมนี้กับอูซานเนี่ยทีม BG ปทุมก็สามารถครองบอลได้ราว 40% เลยนะ มากกว่าทีมเวียดเทลซะอีก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า พวกเขาสามารถ control บอลได้ถึง 48% เลย แล้วก็ยิงได้ถึง 11 ครั้ง มันถือว่าโอเคเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มากล่าวถึงการเล่นของสโมสรไทยเราว่า ไทยเนี่ยคงจะเคยชินกับการที่คิดว่าตัวเองไปถึงระดับทวีปแล้ว พวกเขาถึงชอบเล่นแบบกล้าดวลไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นใครก็ตาม ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองต่อความพ่ายแพ้ของ BG ในเกมนี้ว่า เกมที่แล้วเนี่ยอุลซานนั้นประมาทเวียดเทล แต่ว่าเกมที่เจอกับ BG ปทุม พวกเขาได้เอาตัวเก่งลงมาหมดตั้งแต่ต้นเกม ดังนั้นมันเลยง่ายที่จะชนะ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มองว่า ถ้าเวียดเทลสามารถเล่นในแบบในเกมกับคายา เราก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวทีมจากไทย แต่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวในเชิงเตือนสติครับว่า คายานั้นอ่อนมากนะ เวียดเทลเหมือนเล่นเพื่อฝึกซ้อมเท่านั้น ผมหวังว่าทีมของเราจะ happy กับผลการแข่งขันแล้วก็เอาเท้าติดพื้นเข้าไว้ เพื่อที่เราจะสามารถสู้กับแชมป์จากไทยได้ นั่นมันเป็นงานที่หนักกว่ามาก และเวียดเทลก็จำเป็นที่จะต้องชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวว่า บีจีปทุมจะเป็นทีมที่เวียดเทลจะใช้เพื่อโชว์ความแข็งแกร่งในเวทีอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย คายานั้นไม่ใช่ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกมั่นใจว่าเกมกับคายานั้นเป็นเกมที่ดีมาก ในเกมหน้าเราจะชนะเจ้าภาพอย่าง BG ปทุม แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้นะ พวกเขามีทั้งแดงดาและก็ธิติพันธ์อยู่ในทีมด้วย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าคายานั้นอ่อนมากเลยนะ เล่น AFC ครับยังไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มเลย ดังนั้นเราไม่สามารถรู้ศักยภาพได้แน่ชัด เราให้เจอกับ BG ปทุมของไทยซะก่อน แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผมคิดว่าเราสามารถเอาชนะทีม BG ปทุมได้นะ ดูเกมเมื่อวานกับอุลซานแล้ว พวกเขาแย่กว่าเวียดเทลเยอะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวว่าเวียดเทลเล่นกับ BG ปทุม ผมแน่ใจเลยว่าเวียดเทลจะชนะได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้แย้งไว้นิดนึงว่า เรายังไม่รู้ได้หรอกนะ ต้องเผชิญหน้ากันตรงๆซะก่อนเราถึงจะรู้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า เกมที่เจอกับ BG ปทุม เราจะได้รู้ถึงศักยภาพของขุมกำลังของเราอย่างแท้จริง ทีมอย่างคายาซิตี้เนี่ยอ่อนแอมากเกินไป นั่นจึงทำไมที่ทีมอย่างเซเรสเป็นแชมป์ลีกฟิลิปปินส์ได้ถึง 5 ปี ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า เกมกับคายาซิตี้เนี่ยมันเป็นเกมหนึ่งที่มันง่าย แต่ผมยังคิดว่าเวียดเทลยังคงซ่อนไพ่ไว้สำหรับเจอกับทีม BG ปทุมในเกมหน้า ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวต่อไปอีกว่า ทีม BG ปทุมมีธีรศิลป์แดงดาและก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ส่วนทีมเวียดเทลนั้นมีไฮคุยและก็เทียนดุงที่มันสูสีกัน ดังนั้นมันจะเป็นแมตช์ที่ดี เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การเจอกันระหว่างทีมจากไทยและก็เวียดนามมันมักจะมีดราม่าอยู่เสมอ ทั้งสองฝ่ายต่างเข้าใจฟุตบอลของกันและกันเป็นอย่างดี ดังนั้นเกมนี้มันจะเป็นเกมที่น่าดึงดูดใจมาก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามที่ผมได้เก็บตกมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึกลูกหนัง ACL กันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไปทีม BG ปทุมจะลงทำศึกนัดสำคัญกับสโมสร Viettel ของเวียดนาม ในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงของค่ำคืนวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ยังไงก็รอติดตามเชียร์ทีมสโมสรของไทยเรากันด้วยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ